HR-V ฟรีประกันภัย 1 ปีครับ
2 ปีครับ
ถูกต้องแล้วค่ะ HR-V ฟรีประกันภัย 2 ปี ดอกเบี้ย 2.29%ดีกว่า แม้มีเคลมก็ไม่ต้องจ่ายเบี้ยประกันปีถัดไปเพิ่ม
save ทั้งเงิน save ทั้งน้ำมันนะครับ ภายในกว้างนั่งสบาย
ฝาท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า
มีหลังคากระจก
รถก็ดี แคมเปญก็ดี รีบมาจองกันเลย
HR-V
ฟรีประกันภัย
ฟรีประกันภัย 2 ปี
2
ลืมบอกว่าแคมเปญนี้รับรถในเดือนกุมภาพันธ์เท่านั้น